สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า ไงล่ะ พวกวงแหวนรอบนอก เกรด 4ไม่พอใจ ก็เปลี่ยนทนายดิ กล้าปะล่ะ ผมไม่เคยให้ราคากับพวกยูทูบเบอร์กลุ่มวงแหวนรอบนอกนี้เลย ถ้าแบ่งเกรด ผมให้เป็นเกรด 4ลงไปด้วยซ้ำ ไม่ใช่เพราะผมยืนอยู่ฝั่งผู้สูญเสียนะ แต่ผมเวียนไปดูหลายช่อง อย่างช่องไอ้เจ้าปู มาดามลาตาย ไอ้ธนุ ไอ้ปู่มุตตีน แต่ละคนข้อมูลโคตรมั่ว ลองจับสังเกตสิครับ วันนี้ฟัง พรุ่งนี้ฟังใหม่ พวกมันจะมีการยืดเรื่องออกไปอีกในแต่ละวัน พลิกลิ้นไปเรื่อยๆ สมกับได้ฉายา วงแหวนรอบนอก คือเล่าห่านอะไร หาจุดจบของเรื่องไม่ได้สักที วันนี้พวกวงแหวนรอบนอก เกรด 4แท็กทีมกันฟาดกลับทีมทนายตั้ม เรื่องที่ทีมงานเบรกไอ้ผู้ต้องหาเล่านิทาน ขู่ฝั่งทนายว่า ถ้าจะให้ช่วยผู้ต้องหา โดยต้องการเงินสู้คดีเพิ่ม ไม่โอนแล้วนะ ในเวลาใกล้กัน อาจจะคนของทนาย ก็ได้โพสต์ฟาดกลับทันที ขู่เหมือนกัน ถ้าเตือนไม่ได้ ว่าไม่ได้ แนะนำให้เปลี่ยนทนายใหม่ ผมกล้าฟันธงเลย มวยคู่นี้ พวกวงแหวนรอบนอก เกรด 4แพ้ เพราะคนที่จะติดคุก มันคือผู้ต้องหา ไม่ใช่พวกคุณ เข้าใจนะ ฮ่าฮ่าฮ่าซึ่ง FC ของฝั่งนายชัยพล ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า พวกวงแหวนรอบนอก ช่องยูทูบเบอร์เกรด 4แท็กทีม ฟาดทนาย ถ้าจะเอาเงินสู้คดี เพิ่ม ไม่โอนให้แล้วนะ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป FC ทีมงานทนายประชาชน ก็ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า นิทานเรื่องนี้เด็ด เล่าให้ฟังยามดึก ทำไมต้องเกรี้ยวกราด ตวาดใส่คนไม่รู้ความ หรือเพราะมันไม่รู้อะไรจริงๆ ถึงต้องใช้ยาแรงกระตุ้น เพื่อมันจะรู้สึกตัวบ้าง เคยตั้งใจจะช่วยเก็บหลักฐาน จนกลุ่มเราก็สร้างทีมขึ้นมา และทำกลุ่มไลน์กัน ในนั้นมีใครบ้าง มีทนาย4คน ผู้ช่วยทนายอีก4คน รวมแอดมิน ในวันที่ทุกคนพยายามช่วยกันอย่างขันแข็ง ช่วยกันหาข้อมูล หาที่มาของเวลาเด็กหาย เวลา 9:11 น.ถึง 9:45 น.และ FC ท่านหนึ่งก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ใครก็ไม่รู้เดินไปตบรูปหน้าที่โรงพัก จะตบใคร ตบแมงหวี่แมงวัน ตบอะไรก็ช่าง แต่คนในกลุ่มไลน์ทั้ง3คนที่เป็นทนาย ร้องเอ้ย หาเรื่องอีกแล้วเหรอวะ ในเวลานั้นก็มีเสียงไลน์ตึงๆออกจากกลุ่มไป เพราะคนบางคนมันไม่นิ่งพอ เสียคน3คนไปแบบไม่รู้ตัว เพราะอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าเสียหาย และที่เสียไปทนายล้วนๆ ทนายที่พร้อมจะฉุดใครคนนั้นออกมาจากคุก แต่ไม่เลย ก่อนหน้าจะมาช่วยรับทำคดีให้ ทนายคนนี้ต้องฝ่าด่าน เพื่อนฝูงที่สนิท เอ้ย เอ็งอย่าไปรับทำคดีนี้นะ สุดท้ายก็แหกด่านเพื่อนรัก เพื่อมาช่วย แม้ใครก็ไม่รู้ ถามจริงๆ วงแหวนจะให้ทีมนี้รับผิดชอบอะไร ถ้าเตือนไม่ได้ ห้ามไม่ได้ แนะนำเปลี่ยนทนาย อย่าให้ทนายคนนี้เสียคนไปมากกว่านี้ แฮชแท็กเจริญ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่าคบกับไอ้ชัยควยสวยไปตามๆกัน ดีนะมันมีเงิน ไม่งั้นหมาขี้เรื้อนตัวหนึ่งยังดีกว่า กล้าเปลี่ยน ทนายไหมพวกวงแหวนรอบนอก ไม่เปลี่ยนหมาเลยนะพวกมึง ถ้าไอ้เนเลว ไม่มีเงิน มันก็สวะสำหรับ ทนมันและ เพื่อเงินมันถึง ทนก่อนเพราะ FC และวงแหวนรอบนอก มันหลอกง่าย โอนเร็ว กัดกันซะเองแล้ว สะใจอีช้อยยิ่งนัก เชื่อดิ คนที่คอยช่วยเหลือมัน เขาต้องเอื่อมระอากับการกลางของไอ้เนบ้างล่ะ แต่ที่ยังยุคือผลประโยชน์ล้วนๆ ยอดคนติดตามเอ่ย ยอดวิวเอ่ย และอยู่เพื่อเอาใจแม่ยก FC ควายของไอ้เน ไม่มีค่าอะไรเลย มากกว่ายูทูบเบอร์ฝั่งไอ้พวย บอกแล้วไงว่า จุดๆๆกับลูกความ พาซวย ทนายเขาขึ้น เป็นลงเป็นอีอี ไม่เคยสนใจ ดู YouTube ฝั่งนั้นเลย โคตรมั่ว อวย หาสาระความจริงไม่มีเลย เสียอารมณ์ครับ แล้วเล่นตามแผน เงินไม่คืนนะ ฮ่าฮ่าฮ่า